สวัสดีคุณผู้ชมครับ Grow a Garden นะครับครั้งล่าสุดนะครับก็คือมีการทำลายสถิติไปแล้วนั่นเองนะครับผมนะมีผู้เล่นพร้อมกันสูงสุดถึง สิบเอ็ด ล้านคนเลยนั่นเองนะครับผมนะไม่แน่ใจว่ามันคือบอทหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมฮะ แต่ในตอนนี้นะครับผมนะเพิ่งอัปเดตมาประมาณเกือบ ยี่สิบ ชั่วโมงแล้วนะครับก็มีการเข้าเล่นพร้อมกันนะครับสูงสุดถึงสามล้านสามแสนคนเลยทีเดียวนะครับผมนะบอกเลยว่า Blox Fruit กูนี้ไม่มีที่ยืนเลยนะครับโอเคเราตัดภาพมานะครับเรามาดูทางด้านของสปอย Blox Fruit กันดีกว่านะครับสปอยวันนี้เอ่อค่อนข้างที่จะสั้นๆนะครับได้ใจความเลยนะครับเอาแบบน้ำน้ำน้ำนะครับไม่เอาเนื้อนะทุยไม่ใช่เอาแต่เนื้อเนื้อนะครับไม่เอาน้ำนั่นเองเนี่ยครับผมนะก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันจะสู้เอ่อ Grow a Garden ได้หรือเปล่านะครับผมนะลองฟังกันดูนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าพี่ไม่ได้แปลทั้งหมดนะครับถ้าแปลทั้งหมดอาจจะนานนะครับพี่จะสรุปให้ฟังแบบสั้นๆคร่าวๆแล้วกันนะครับผมนะฮะเขาบอกว่ามีเหตุการณ์ระเบิดนะครับแล้วก็ทำการได้จับกลุ่มนะครับผู้ชายผู้หนึ่งนะครับที่หมู่บ้าน Pirate Villager นั่นเองนะครับผมนะแล้วเขาก็บอกว่ามันมีการก่อการร้ายเกิดขึ้นนะครับที่ตรงนั้นแล้วก็มีการได้รับบาดเจ็บมากด้วยนะครับผมนะก็ถ้าเดาๆเนี่ยก็เหมือนประมาณว่าเฮ้ยจะมีผลระเบิดใหม่เหรอหรือจะประมาณว่าแบบจะมีการปรับผลระเบิดใหม่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับถามว่ามึงจะปรับอีกแล้วเหรอคือมึงก็เพิ่งปรับมาไม่ใช่เหรอนะครับผมสรุปง่ายๆเลยนะครับผมนะก็มีการระเบิดเกิดขึ้นนะครับที่หมู่บ้านโจรสลัดนั่นเองนะครับแล้วก็มีการจับกลุ่มผู้ร้ายนะครับผมนะอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับตามนี้ฮะต่อมานะครับผมนะเขาบอกว่านะครับทำไมไม่อัปเดตเกมและแผนที่ใหม่หรือเกาะใหม่นั่นเองนะครับผมนะก็มีคนหลายๆคนถาโถมเข้าไปว่าเฮ้ยผลไม้ใหม่อยู่ไหนหน้าต่าง ยู ไอ ใหม่อยู่ตรงไหนนะครับผมนะทำไมไม่มีการปรับปรุงตามที่เหมือนมีอาตามรูปนี้เลยนะครับผมนะก็คือทำไมเฮ้ยรูปมาแล้วแต่ทำไมถึงไม่อัปเดตสักทีนะครับคือแอดมินเขาก็ออกมาตอบคำถามนี้นะครับผมแล้วเขาบอกว่าขอโทษนะครับก็มันมีการอัปเดตใหญ่อยู่แต่รอก่อนได้ปะล่านะครับประมาณนี้เนาะภาพที่เผยแพร่ไปแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นความจริงจริงๆแต่ว่าขอเวลาให้กับทางแอดมินหน่อยได้ไหมถ้าจับใจความประเด็นนี้เนี่ยนะครับก็จะได้ข้อความมาประมาณแบบว่าเฮ้ย Grow a Garden เนี่ยทำมาดีแล้วนะครับมันปังอยู่ในตอนนี้แต่ถ้าเราอัปเดตสู้กับเขาไปในตอนนี้มันก็เหมือนเป็นการที่แบบขุดหลุมฝังตัวเองนะครับผมนะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยรอก่อนดีกว่านะครับผมรอให้แบบเออเขาล้มก่อนแล้วเราค่อยข้ามเขาอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับต่อมาเนี่ยนะครับเป็นกล่องปริศนาที่สามารถลอยน้ำได้ที่เกาะโพสต์ทาวนั่นเองนะครับผมเขาบอกว่าในกล่องเนี่ยมันมีสมุดด้วยหรือเป็นหนังสือลึกลับเป็นหนังสือแบบโอ้โหมหัศจรรย์เลยว่างั้นเถอะนะครับถามว่ามันทำอะไรได้นะครับเขาเอ่อไม่ได้บอกตรงนี้ว่ามันทำอะไรได้นะครับผมแต่เขาบอกว่ามันเป็นสมุดที่เปียกน้ำนะครับก็มันลอยในน้ำนะมันก็ให้ต้องก็ต้องเปียกน้ำแหละเออ <laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าความหมายนี้มันตีว่ายังไงนะครับอาจจะมีอีเวนต์ใหม่นะครับโอเคนะผมนะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะตรงนี้พี่ขอไม่พูดถึงนะครับเพราะว่ามันเป็นการโหวตว่าอัปเดตที่สามสิบเอ็ดนั้นจะเอาอะไรเข้ามานะครับผมนะก็มีเกาะใหม่มี fruit rework มี fruit ใหม่มีอ่านู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะที่พี่ขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับขอจบคลิปวิดีโอแค่นี้ก็แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย
So you're still thinking.